สวัสดีครับ วันนี้มีที่ดินแปลงใหม่มานำเสนอ รหัส PCR สองสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่ดินเป็นโฉนดขายเงินสด มีเนื้อที่ แปดสิบ ตารางวา ขายในราคา สามแสนห้าหมื่น บาท ค่าธรรมเนียมการโอนคนละครึ่ง ด้านหน้าติดถนนกว้าง สิบสี่ เมตร ด้านข้างลึก ยี่สิบสาม เมตร เป็นที่ดินถมแล้วเหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยนะครับ ที่ดินห่างไฟฟ้า น้ำประปา และถนนลาดยาง เส้น ถนนพหลโยธินเข้าไปบ้านร่องหลอดนะครับ ห่างจากพหลโยธินประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากโลตัส แล้วก็โกลบอลเฮาส์ไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากตลาดหกแยกและตัวอำเภอพาน สอง กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงราย ห้าสิบเก้า กิโลเมตร ที่ดินตั้งอยู่บ้านร่องหลอด ตำบลเมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรหรือ ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก และ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง หก สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ manop นะครับ